แข่งได้มาไล่
เออ
ตลกได้ อัน
ได้หยัง
ได้พ่วงมาไล่ได้นักร้องนั่น
เออ
มันตลกได้พ่วงดีด
<laughs>
แล้วก็ทีมแดนเซอร์นะคะ
จ้ะ
ขอเชิญ gift voucher ขึ้นบนเวทีให้หน่อยค่ะ
เชิญรางวัล
ค่ะ gift voucher ของ
เพื่อที่จะมอบให้
แม่อย่าเฝ้าหนีจะสิตัดบ่ตัดสินได้จังไหน
ถือขึ้นมาเลยค่ะ
เอาขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ นี่ลุยเป็นตาไหนรุ่นคักอยู่บ่นี่ลุย กูละตื่นเต้นแทน อันนี้คือรอบรองนะคะรอบรองชนะเลิศปานี่เราจะเอา แต่ละทีมแต่ละกลุ่มนะคะคือกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะคะ
เอาเหลือไว้สองอันนะคะเอาเหลือไว้
เอามาชิงรางวัลกันตอน เอียงก่อนแพรรี่ เขาเอากลุ่ม A กับกลุ่ม B มาประชันกันแมันบอ
แมนค่ะ
กลุ่ม A กับกลุ่ม B มาประชันกัน
ค่ะ
ให้เวลา 20 นาที
เออ
จะมีเพลงช้าเพลงเร็วแล้วก็ลำซิ่งหรือว่าลำเอียงอะไรปิดท้ายอันนี้จะเป็นโจทย์รอบนี้เลย
เออ ค่ะ
รอบที่
ค่ะ
คือยี่
ตัดสินเลยใช่ไหมคะ
ตัดสินค่ะ
มีลำซิ่งเสริมมา ป้าเสียง
และก็นะคะเราจะประกาศสาย A ก่อนนะคะ
ค่ะคนที่จะได้เข้ารอบชนะเลิศคือ
สาย A คนที่ชนะการประกวดในรอบนี้ ได้แก่
เอ เอ เอ
ขอแสดงความยินดีกับ A2 ค่ะ
ตบมือค่ะ A2 น้องบอลเล่
บอลเล่ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับสาย A
ขอเชิญน้องไปยืนรอบนข้างบนนะคะ แล้วก็ สาย B นะคะ
ได้แก่ โอ้ยรู้อีกตัน บี บี
อยากบอกเลยว่า สาย B นี้คือคะแนนแพ้กัน 0.5
สูสีมาก
เสียงดีทุกคนเลย
สูสีมาก
บี บี
กูอยาก
ผู้ที่ชนะในการประกวด รอบนี้ของสาย B ได้แก่
บี บี
ขอแสดงความยินดีกับ B3 ค่ะ
ตบมือค่ะ B3 B3 พี่ลี่นำนะคะ เชิญเลย ป้าดคนบักนาวลูก
ขอเชิญบีสามได้
เชิญข้างบนค่ะ และ ยังมีอีกหนึ่งคนที่คะแนนเท่ากันค่ะ
คะแนนเท่ากัน
ลุย
แสดงว่า ต้องเข้ารอบสายบีต้องเข้ารอบ2คน
ค่ะตามจริงต้องเข้ารอบ2คนก็คือทีม A กับทีม B ก็คือเลือกคนละหนึ่งคนทีมละ1คน
ใช่ แต่ว่าสาย B คือคะแนนเท่ากัน
สาย B คือคะแนนเท่ากัน
หมายถึงว่าสายบีมีสิทธิ์
สาย B จะเข้ารอบอีกหนึ่งคนค่ะ
ค่ะโอ้ยตื่นเต้นนำดีใจ
น้องฉัน
คนที่เข้ารอบสาย B อีกหนึ่งคนได้แก่
บี
ขอแสดงความยินดีกับ B1 ค่ะ
ตบมือพี่น้องค่ะ ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยดีใจกับคนที่เข้ารอบนะคะ
ดีใจค่ะ
คือคนที่ไม่ได้เข้ารอบก็ แสดงความเสียใจด้วยนะคะคือคะแนนจากคณะกรรมการทุกท่านคือเราเอาตามคะแนนจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่โอกาสยังไม่หมดเท่านี้คุณนิลุยค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะขอเชิญบอสนะคะมอบ ซองและก็
gift voucher จากแบรนด์นาริตะค่ะ
A1 ก่อนค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกและร่วม
ไม่ต้องเสียใจนะคะก็คือ แบบว่าเฮากะซ้ำเขามาเป็นครอบครัวหนึ่งของแสงทองฟินแลนด์แหละพี่น้องคะมาซ้ำนี่ก็คือแบบว่าเฮากะ เคยว่าอย่าง เฮากะดีใจแบบว่าเห็นน้องๆทุกคนมาแล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราคือแบบว่าเราก็เห็นทุกคนแบบว่ามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะไม่ต้องเสียใจนะคะทุกคนค่ะ
ขอบคุณน้องๆ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนจริงๆคือวันนี้เก่งมากเก่งมากจริงๆค่ะมาใหม่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปก่อนค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
เชิญน้องๆบนเวทีอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อถ่ายรูปกับบอสของเรานะคะ เชิญเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญบอสบิ๊กนะคะ
เดี๋ยวเด้อมื้อขอยสิให้ไอ้สอนไส้ล่ำก่อนอันนี้ข่อยฟังอยู่เด้อมื้อนี้รอยเปื้อนที่ใจ ว่าติดตามเราอยากฟังเราล่ำก่อนนี่แต่ว่า บ่รู้ว่าอาจารย์ดนตรีเล่นได้บ่บ่ได้กะ จักหน่อยก็ได้ค่ำๆไป
เพิ่นคือสีมาคักเนาะจนว่าเด็กขอเอาเนาะ
ลำเพลินลำเพลิน
<laughs> นะคะเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปกับบอสของเรานะคะแล้วก็ผู้จัดการนะคะกล้องไหนคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ นะคะ ค่ะ หนึ่ง สอง สามแป๊บซี่ ดีใจดีใจแทนคนที่ได้เข้ารอบนะคะ ดีใจนำนะคะ วันนี้เราก็ได้คนที่เข้ารอบออดิชั่นที่เพื่อจะไปแข่งขันอีกรอบหนึ่งหาคนชนะนะคะ
จ้ะ
ดีใจนำนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ อีก
มันคือการหาประสบการณ์การประกวด
เนียนถือว่าได้ประสบการณ์นะคะและการได้คำแนะนำจากคณะกรรมการ
จ้ะ
ที่ทรงคุณวุฒิของเรา แล้วก็ จาก บอสของเราทั้งสองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
น้องทั้ง3คนจัดสคริปต์รอได้เลยนะคะคนละ20นาที
คนที่ตกรอบไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่า
ช้า เพลงแล้วก็มีลำปิดท้าย
ฝากนิลุยงานว่าง
สคริปต์คือที่เฮาเล่นแสดงจริงเลยค่ะเอาจริงเลยทีนี้
บาสแบบ เหมือนให้เป็นคอนเสิร์ตของตัวเองเลยใช่ไหมนี่ลุย อีก3ท่านนะคะ คือรอบต่อไปเป็นรอบชิงชนะเลิศ คือเราจะให้เวลา 20 นาทีเพื่อทำ เป็นเหมือนคอนเสิร์ตเล็กๆของตัวเองใน
มินิคอนเสิร์ตสำหรับคนที่จะหาคะแนนหรือว่าจะหา
คนชนะ
แม่จ่าพีคุณได้เลยค่ะ
คือฝากไปเลยบอกว่าขอความสนุกสนานเฮ้ยอันนี้เงียบๆให้ได้นี่
entertain แล้วหนึ่งก็มี
ดีใจน้ำได้ดีใจทั้งแท่นทั้ง3คนคือแบบว่า ก้าวขาใกล้สิฮอดละเด้ใกล้สิฮอดโยละเด้โยสิเข้าบ้านแสงทองละเด้แพ้หลีว่าหัน3คนนั่น บ้านนี้เตรียมโดดจึ๊กขามฟังได้บ้านนี้อีกรอบหนึ่ง
เป็นไหน
น้องทั้ง3คนเรามีเวลาให้จัดสคริปต์1เพลงเพราะว่าบอสจะร้องรอ1เพลงแล้วก็เราก็จะเรียง
ค่ะ
A2 B1 แล้วก็ B3 แข่งต่อเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องเรียงก่อนนะคะ
เตรียมเลยนะคะ
เอานักร้องเขาขึ้นมาแน่ก่อนสิไปเปลี่ยนสูทเปลี่ยน พรุ่งนี้น้องน้ำตาลก็มีสอบนะคะ แมน นะ ฮะ แมนกสิประสานนักร้องนี่แหละไปร้องซอยมืออื่นนี่
เพราะว่ามือนี่วินเนอร์กับเตยลังสิมันกะล่า
ค่ะแมน
โอ้ยล่าอีดีออกมือน่ะ
โอ้ยผู้ใดล่าไล่ออกกันนะมืออื่นนี่
เออหานักร้องเสียบก่อนนะมืออื่นนี่
เอา
เอา เตยทา
ค่ะกสิเตยถ่าตัว
มา
สาวติ๋มแม่ไม่ได้ฟังโดนละสาวติ๋ม สาวหมียิ้มบ่หวาน